ฮัลโหลสวัสดีทุกคนแม่สาวน้ำมนต์และคนติดยานะครับวันนี้นะอยู่กับผมพี่เวฟ Channel นะตอนนี้เวลาประมาณไม่ประมาณแหละเมื่อกี้เวลามาประมาณ แล้วบอกว่าไม่ประมาณแต่มันก็ประมาณถ้าพูดประมาณแล้วมันก็ต้องไม่ประมาณนะบอกประมาณมันลาน หมดแล้วก็ตอนนี้นะ 5 ทุ่ม 52 51 52แล้วล่ะนะผมก็ จะเที่ยงคืนแล้วก็จะเริ่มปีใหม่แล้วจะเริ่มวันที่1 มกราแล้วก็อยากจะบอกว่าสวัสดีปีใหม่นะครับผมนะขอให้ทุกคนสุขกายสบายใจคนที่ทำดีก็ทำดีต่อไปคนที่ไม่ทำดีก็ไม่ต้องทำนะทุยไม่ใช่คนที่ไม่ทำดีก็ทำดีซะนะครับผมก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมามีสุขนะครับมีดิบด้วยไหมไม่มีนะครับทุยก็ขออภัยนะครับกับเรื่องของปีนี้ที่ผมอาจจะลงคลิปช้าหรือไม่ลงคลิปเลยนะครับผมก็ขอไปทุกอย่างนะเริ่มปีหน้าขอให้สิ่งเลวร้ายเนี่ยอยู่ในปีนี้นะครับผมก็ให้แม่งหายไปเถอะนะครับผมสิ่งไม่ดีนะครับก็อีกอย่างก็ขอระบายหน่อยแล้วกันโทรศัพท์หายนะครับผมโง่เองนะเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนแล้วก็เอาไว้บนห้องนะใส่กระเป๋าไว้บนห้องแล้วโดนเพื่อนปล้นใครปล้นไม่รู้ช่างแม่งหายแล้วหายไปเลยเก็บตังค์ซื้อเครื่องใหม่แม่งหมั่นไส้นะครับแค่นี้แหละครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอย่าลืมทำตัวกันดีๆนะครับผมจะปีใหม่แล้วนะครับผมครับผมลาไปก่อนนะครับผม
งดงามเมื่อยามเป็นสาวระยะยาวความสาวก็เพียงสั้นสั้นระยะปลายร่างกายก็หย่อนก็ยานหย่อนหย่อนยันยานที่อยู่กันนานเพราะฉันรักเธอ